โอ้โห นี่ครับ ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พามาหาปลาไหลคือเก่าครับ หมายเฮาเป็นหมายเดิมครับ หมายเดิม อันนี้แนวใส่ไส้เดือนครับ เป็นเหยื่อใส่ไส้เดือน เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่าผมไปเอามาแบบใดครับ ไส้เดือน เป็นไส้เดือนที่เพิ่นเลี้ยงไว้ครับ เป็นปุ๋ยไส้เดือนไหมครับ หายากครับ ยามนี้ก็ต้องมีไส้เดือนแบบนี้แหละ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปเอาครับ นี่ครับ บริเวณ เพิ่นเลี้ยงไว้ครับ เป็นฟาร์มไส้เดือนครับ ผมพาเบิ่งเด้อ นี่ครับ เป็นโรงเรือนไส้เดือนเพิ่น มาขอเพิ่นจักห้าโตก็พอ บ่ขอหลาย เพราะว่าราคาสูงเสียเหลือเกินไส้เดือน นี่ครับ เป็นบ่อไส้เดือนเพิ่น เป็นแบบนี้แหละ เพิ่นสิเลี้ยงไว้ เพิ่นสิเฮ็ดปุ๋ยไส้เดือนพร้อม <laughs> แต่ว่าเฮามาขอเพิ่นจักสามตัว สี่ตัว ไปใส่ปลาไหลเนาะ นี่ครับ บ่อเพิ่นเป็นแบบนี้แหละ เพิ่นสิเลี้ยงไว้แบบนี้ เห็นบ่ล่ะ เออ นี่เด้ครับ นี่ครับ ตัวหนึ่ง ตัวนี้บ่นี่บ่มีตัวน้อย ตัวน้อย ตัวน้อย นี่ครับ เป็นบ่อหนึ่ง เอาบ่หลายดอก นี่ เหยื่อปลาไหลเฮา สองตัว นี่ครับ สามตัว สี่ ห้า เผื่อไว้ครับตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ ตัวที่หก ทำนูเปิดจะมาคืนเพิ่นครับ เจ็ด โอเค เป็นคลองใส่ไก่ครับ คลองใส่ไก่ของคุณน้าเพิ่นนะครับ เป็นคลองแบบนี้ครับ นี่คือจุดที่เจอรูปลาไหลนะครับ อยู่สภาพแบบนี้แหละครับ นี่ครับ คลองใส่ไก่ครับ นี่เป็นโคกหนองนาของคุณน้าเพิ่น ถ้ามีน้ำผุดแบบนี้มีตัวแน่นอนครับ มีตัวแน่นอน ได้ตัวแน่นอน ถ้ามีน้ำผุดแบบนี้ โชว์หน่อยเร็ว โชว์หน่อย โอ้โห นี่ครับ ตัวสวยๆ ครับ สวยๆ ครับ แต้มสวยๆ ครับ โอ้โห แจ๋ว แจ๋ว แจ๋ว